พอดีเลยได้มาเห็นเลขธูปพอดีเห็นเลขศูนย์อะไรอีกนะ
<laughs>
เพิ่นถ่าได้เนาะ
ครับเออ
โอ้เพิ่งจุดเหรอคะ
เออ
ครับผมหัวแต่จุดว่างนั่นครับ
ได้
จักน้อยเพิ่นก็เส้นปูดอกครับ
โอ้ค่ะ
จักน้อยเพิ่นก็เส้นปูดอก อันปูใหญ่เพิ่น
ขอพรองค์ปู่มุจลิน
ครับผม ปางสายลุงครับปางสายลุงครับผมบอกปางสายลุงน้ำครับ
ทางสายลุงนะคะ
ปางสายลุง
ครับผม ศูนย์มากแล้วครับศูนย์ ศูนย์งาน
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คุณพ่อยังกันนี่ฮะ
ผมอ่อนพอน้อยครับ ปางสายลุงแล้วพอไทยนั่นรวดมันเบิ่งลูก
อืม
ครับ
อันนี้ทำมานานแล้วเหรอคะ ปางสายลุง
กับบ่นานครับประมาณจะ สองเดือนนี่แหละครับเดือนสองเดือนนี่แหละครับผมประมาณช่วงนั้น
โอ้ได้ส อืม
วางไปอันธันวานี่ครับรอธันวานี่ครับ
เออ
พฤศจิกาไปพฤศจิกามหาธันวานี่แหละครับ
อืม โอ้เออเพิ่นนิมิตฝันมาจากคือได้สั่ง
ปู่เพิ่นให้สร้างนะครับคนนิมิตนั่นแหละครับปู่บันปู่ปู่ใหญ่เพิ่นให้สร้างนะครับ
โอ้ จ้ะ โอ้ค่ะ
ครับผมเพราะว่าเป็นปางนั่นเพิ่นปะนั่นเนาะปางเพิ่นนั่น
ค่ะ
ตรัสรู้นะเนาะครับเนาะอยู่
ค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง
นั่นนะ ครับ เพิ่นเลยว่าเป็นสร้างเพราะว่าปู่เพิ่นนั่นสายลุงปางสายลุง
พารวยนะครับ
ค่ะ
สามารถ
ปู่มุจลินปางสายลุงนะครับ
ขอพรนะครับมาขอโชคขอลาภนะครับกับองค์ปู่มุจลิน
อืม
แต่เก่าเพิ่นขึ้นมาเพิ่นก็เปิดโชคเปิดลาภอยู่ดีแม่แต่เก่าก็ได้
จ้า
ครับผมพอเพิ่นก็สิเปิดให้อยู่ที่
อืมค่ะ
ปู่เพิ่นก็สิเปิดให้อยู่ที่ปู่ใหญ่เพิ่น แต่แต่บุญแต่ท่านเฮา แล้วเก่าสร้างอยู่ไสก็เจ้าก็มีโชคใหญ่อยู่หั่นนะครับแต่เก่าครับผม
โอ้ค่ะ
ก็หัวแต่แล้ววางได้ๆนี่
อืม
เนี่ยวันเพ็ญ
ถือว่าสวยดีนะเพราะว่าแอดมินก็ไม่เคยเห็นแบบนี้มาก่อน
อ๋อครับผม
เป็นปางสายรุ้งแบบนี้ค่ะ
ปางสายลุงครับปู่มุจลินปางสายลุงปู่เพิ่นเอิ้นปางสายลุง
ค่ะ ค่ะ โอ้ปางสายรุ้ง
ครับผมครับผม ปู่ใหญ่ที่เพิ่นอยู่นี่นะแม่เพิ่นให้บัญชาให้สร้างนะครับ
ค่ะ โอ้ค่ะ
ครับผม ปู่ผู้เพิ่นอยู่นี่แหละครับ
อืม
อ่ะนั่นนะผู้เพิ่นพาสร้างนะครับ
ค่ะ
พ่อพ่อผู้เพิ่นพาสร้าง
อืม
เพิ่นเป็นร่างปู่ครับ
จ้ะเป็นร่างปูนะคะ
ครับผม ครับผมครับผม
วันนี้จะมีพิธีไหว้ใช่ไหมคะคุณพ่อ
มีอยู่พ่อแม่เพราะว่าปู่เพิ่นสิเชิญปู่มื้อนี้ครับ
โอ้เชิญปู่
ครับผมแต่ว่าก็สิใส่สายแน่นะครับ
จ้ะ
ใส่สายแน่เพิ่นว่าวันเสาร์เพิ่นว่าวันเชิญวันเสาร์วันวันเสาร์หานะครับ
โอ้เสาร์ห้า
เพิ่นก็สร้างนี่เพิ่นก็สร้างเสาหาได้ครับนี่
อืม
สร้างขึ้นเสาหามือมือขึ้นองค์เพิ่นก็เสาหาได้แม่
จ้ะ
ครับ วันเชิงวันเสาร์คันบ่วันเสาร์กับวันพฤหัส
จ้ะ
วันพฤหัสเพิ่นก็เชิญวางพฤหัสบางหันเพิ่นก็เชิญวันนี้ก็วันเสาร์นี่ครับ
จ้ะอืม
แต่ว่าเมื่อนั้นพิธีใหญ่เพิ่นก็วันเพ็ญสิบห้าค่ำนี่ครับ
อืม ถึงหรือยังคะ
นี่แหละครับวันจันทร์นี่ครับ
วันจันทร์โอ้วันจันทร์จะมีพิธีใหญ่อีกเลยนะคะ
ครับผมครับผมวันจันทร์นี่ครับ วันจันทร์
เป็นช่วงไหนคะกลางวันกลางคืน
ได้พ่อเพิ่นนะครับพ่อ
อืม
วันจันทร์ก็สิประมาณยามมื้อแลงนะแม่เพราะว่าเพิ่นสวดมนต์ยามมื้อแลงนะครับ
อืม อืมค่ะ
วันจันทร์นะครับ ช่วงตอนเย็นๆจักหน่อยครับ ประมาณห้าหกโมงแลง
อืม จ้ะ
ครับผม วันจันทร์นะครับ
อืม เดี๋ยวหนูขอไปส่องดู
ครับซองรถแม่ซองนั่นรถครับ ตามสบายเลยครับ
จ้ะ
ชมบารมีปู่ครับ
ค่ะ
โอ้งามครับ นะครับก็เป็นคุณคุณพ่อน้อยนะครับเนาะ
ครับผม ครับผมครับหน่อยครับสร้างมาสร้างน้ำเพิ่นครับสร้างมาเป็นบารมีน้ำปู่เพิ่น
ค่ะนี่เป็นองค์ปู่มุจลินนะคะ เป็นองค์ปู่มุจลินสายลุงนะคะ
นี่คุณพ่อน้อยนะครับมา เป็นเป็นสร้างนั่นนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
เป็นสร้างที่มาสร้าง
สร้างน้ำเพิ่น
ของปู่มุจลินนะครับเนาะ
ครับผมผมจะลิ้นปากสายลุงครับ
บ้านสายรุ้งนะครับ
มาเป็นวิธีน้ำปู่เพิ่นครับ
เอฟ ซี ทางใกล้ทางไกลได้ชมกันนะคะ
ว่าผมกับมาบางหันคุณพ่อจุดธูปไว้เนาะ
ค่ะเดี๋ยวทาง แอดมินก็จะ
แต่ว่าก็ตาดีกว่าหนึ่งนะครับตอน
พาเดินชมนะคะเป็นองค์ปู่มุจลินปางสายลุงค่ะ
ได้ถูกมาแล้วนะครับเนาะ
ก็ถือว่าสวยสดงดงามมากเลยนะคะ สีสวยนะคะ
มาสาม
เป็นสีสายลุงที่สวยมากค่ะ
จะลิ้นปากสาย
จะรีบจากสายลมนะครับ บ้านโนนสมโภชตำบลนาคำ อำเภอลาดบึงจังหวัดอุดรธานีนะครับ มากราบมาไหว้ พ่อปู่มุจลิน ขอมาได้นะครับเนาะที่บ้านโนนสมโภชตำบลโนนสมโภช อืมครับผมเบิ่งมีลูกแก้วเจ็ดสีบ่ครับ
อืม
อ๋อครับ สิบสองถูกนะครับเนาะคือที่ว่ามีลูกสีนะครับนะครับ
ครับผมครับผม
หลายลูกนะครับเนาะ หรือว่ามาฟังลูกแก้วนี่ก็เห็น
สิบสองสี่ โอ้ตรงนี้
แล้วแต่
ค่ะตรงนี้สามารถลอดลอดได้ใช่ไหมคะ
รอดได้ครับแม่รอดได้วัดยขามครับรอดได้แม่
โอ้
ผมได้ยินว่างวดที่แล้วเพิ่นมา
ลอดได้นะคะ
เพิ่นได้อยู่ครับ
ส่องลูกแก้วแล้วเพิ่น
พระเจ้าได้อยู่พ่อ
เพิ่นได้โชคจากลูกแก้วไป
เพิ่นได้อยู่ครับอันเพิ่นได้อันนี้ก็บ่ได้รู้รายละเอียดนำเพิ่นดอกพ่อที่ว่าได้ลูกแก้วเพิ่นแล้วแต่บุญเพิ่นนะครับ
นะครับ ครับ อ๋อครับ
แล้วแต่ดวงไผดวงมัน
เรือตะดวงไผดวงมันนะครับเนาะ
ครับผมครับผมครับผม
ผู้ดวงดีก็เห็น
ผู้ดวงดีก็เห็นครับ
ครับโอ้นะครับโอกาสได้ งดงามนะครับเด้อ
ครับ เบิ่งชมรถพ่อนั่นนั่นรอดไปทางก็ได้
ครับงามคักงามแน่
อืม
องค์ปู่เพิ่นเฮ็ดแบบวางสายลุงนะพ่อ
นะครับ
ค่ะ
เจ้าเพิ่นเป็นปู่มุจลิน
ครับ องค์องค์องค์พ่อปู่มุจลินนะครับ
ผู้องค์ผู้รักษาองค์ปู่ใหญ่
ค่ะ
เนาะ
ครับผม
แต่ว่าห่างตรงนี้ก็จะเป็น องค์ปู่มุจลิน ปางนาคปกนะครับเนาะ
ครับผมครับ
นี่นะครับองค์
ปู่ปู่มุจลินคือชื่อนาคเพิ่นที่พ่อ
คือซื้อนาคนะครับเนาะ
อ๋อเป็นชื่อนาค
แต่องค์ปู่ใหญ่เฮาก็องค์ปู่อยู่แล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับองค์ปู่นะครับ
ค่ะ
ครับผมองค์ปู่ใหญ่เฮากับปู่อยู่แล้ว
ปาง ปางนาคปกนะครับเนาะ
แต่อันปู่มุจลินผู้เพิ่นเพิ่นปกปักรักษาองค์ปู่ใหญ่แหมครับ
นางปก ครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็คือเพิ่นเป็น
วางสายลุง
โอ้คุณพ่อเป็นช่างใช่ไหมคะ
เป็นองค์
ครับเป็นลูกมือเพิ่นแม่เป็นลูกมือซอยเพิ่นน้ำเพิ่นล่ะครับ
อืม
ครับ
ซอยน้ำเพิ่นผู้ปู่เพิ่นพาสร้างครับ
ค่ะ
อืม
ผมก็บ่เคยเฮ็ดดอกผมก็จะมาเฮ็ดเนี่ยงานแรก
โอ้
สร้าง
ครับ
เป็นงานแรก
องค์ปู่
โอ
ค่ะ
เค้ยสร้างองค์ปู่เนี่ยงานแรกผมผมก็บ่เคยเฮ็ดจักเที่ยครับผม
งานแรกเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
แต่เคยเฮ็ดแต่บ้านแต่เรือนเคยอยู่แต่ว่าจังซี่บ่เคยเฮ็ดนะครับ
อืมค่ะ
อืมมีความ
เนี่ยเนี่ยงานแรก
ยากลำบาก
ก็บ่ยากเดะพ่อเพิ่นปู่เพิ่นพาเฮ็ดเนาะก็เฮ็ดตาม
ปะ โอ
ค่ะ
เพิ่น้สั่งก็เฮ็ดไปมันก็เรียนเรียนไปโดดดีหยังว่าครับก็เป็น
ครับ ก็
บุญเป็นบารมีอยู่ครับ
ครับ
อืมค่ะ
โอ้ก็คือ เฮามาเฮ็ดนี่แบบว่าคือจังมีอิหยังพาเฮาเฮ็ดไปเลยแม่นบ่ครับ
ครับผมครับผมเพิ่นพาสร้างปู่เพิ่นพาสร้างนั่นเด้อพ่อ
ค่ะ
นั่นเด้อพ่อพ่อ
อืมนะครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
ครับคุณพ่อสวัสดีครับโอ้
ค่ะ จ้ากินเลยค่ะคุณพ่อ
ครับ โอ้นี่นะครับก็คือผู้ผู้นี้
ครับแล้วปู่
ค่ะ
เพิ่นเป็นเป็นเ
เพิ่นเป็นร่างปู่ใหญ่
อืม
ป็นร่างปู่ใหญ่
ครับ
โอ้เป็นร่างปู่ใหญ่นะคะ
นะครับเนาะ โอ้ร่างปู่ใหญ่นะคุณพ่อหยังครับ
ครับผมนั่นแหละครับ ครับพอย่องพอย่องครับ
พ่อยองนะครับเนาะ
คุณพ่อ
พอย่องนนท์สมโพธิครับ
พ่อยองนนสมโพธินะครับเพิ่นเป็น
อืม
ครับผม
ร่างองค์ปู่ใหญ่นะครับเนาะ
อืม
ครับ ก็แบบทางเบิ่ง
ครับก็รอท่าเบิ่งนะครับว่า
ครับผม
ปู่ใหญ่เพิ่นสิ
ว่าจังไดครับครับ
ว่าจังใดมื้อนี้นะครับเนาะเพราะว่า ลูกศิษย์ลูกหานี่ก็เดินทางมาแต่ทางไกลทางนั้นนะครับเนาะที่ที่เขามาร่วมพิธีนะครับเนาะ
ก็มีมากเรื่อยๆครับครับผมมีมาเรื่อยๆอยู่ครับ
ครับก็คือมื้อมื้อนี้ได้ยินข่าวว่าก็มาจากหนองคายแหน่มาจากต่างจังหวัด หลายจังหวัดนะครับเนาะ
ครับก็แล้วแต่พระเจ้ามาครับแล้วแต่ศรัทธาเพิ่นนะพ่อ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับผม
ตามแรงศรัทธานะคะ
ก็คือมาทั่วประเทศนะครับเนาะ
ครับผมครับผมพระเจ้าก็มาเรื่อยๆอยู่ครับ
ทั่วประเทศนะครับ อืมนะครับ
มา นั่นปู่เลยมาขอเพิ่งบารมีปู่เพิ่นอยู่ครับ
ครับ นี่นะครับก็เลยมาขอเพิ่งบุญญาณบารมีองค์ปู่นะครับเนาะ
ครับ
โอ้งามครับนะครับเนาะ
งามยังว่าพ่อต้อง
งามงามงาม
ไปรวดพ่อน้ำลูก
ค่ะ
ครับ
แก้วลูกหยังต้องไปรวดเนาะ
ค่ะ
อยากจะให้ภาพย่างไปทางนี้จักหน่อยเลยครับไปแนะนำนะ
อืม
นะครับไหนๆก็ได้มาแล้วนะครับเนาะ
แล้วค่อยกลับมาดูตรงนี้นะคะไปดูข้างในก่อน
ครับผม
พามาเดินชมนะครับ
บอกเพิ่นกันพ่อ เดี๋ยวผมบอกเพิ่นกันครับโอ้เฮาอยู่ทางนอกก็ได้เนาะพ่อเนาะ
ถ้าว่าเข้าไปในบ้านก็ได้ครับ ถ้าอยู่ข้างนอกนี่นะครับ
ค่ะอันนี้ข้างนอก
นี่ครับเด้ออันนี้ก็องค์ปู่พรหมเพิ่นครับ
ก็คือ สอง
ค่ะ
ครับ โอ้อันนี้ก็คือ
ปู่พรหมใหญ่เพิ่น
ปู่พรหมใหญ่
ขอขออนุญาตเด้อครับเพิ่นมาชมบารมีพ่อครับ
สาธุ
อืม
ไปครับเด้อครับ
เด้อ อันนี้ก็องค์ปู่คือกันเพิ่นสร้าง
โอ้อันนี้คืองามสิครับ
อันนี้เป็นพระธาตุ
โอ้เป็นหินพระธาตุ
ครับผมครับผม
อ่าตรงก็สิเคยพบเคยพ้อ
หินพระธาตุครับมันไทยดีกับธาตุด้วยครับ
เพิ่งจะเห็นนะคะขนาดผ่านอยู่ทุกวัน
เป็นพระธาตุดิแม่เป็น
ครับ
เป็นพระ
พระธาตุ
โอ้นะ
ธาตุ
ดิครับ
ครับงาม
แม่ซองเบิ่งดิ
แต่แต่แต่ว่าตรงนี้ก็คือ
อืม
อันนี้องค์ปู่พรหมใหญ่เฮาครับ
องค์ องค์องค์พระพรหมนะครับเนาะก็คือ
ครับผมครับ
เป็นครับผม
เพิ่นดูแล
เพิ่นรักสมรักษาสถานที่ครับ
สถานที่ อืมนะครับ
ครับผม โอ้อันนี้ปู่ใหญ่เฮา อันนี้ก็บ่อน้ำเพิ่น บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ปู่ นี่ครับเบิ่งแม่เบิ่งดีเป็นหินพระธาตุดีครับ
โอ้เป็นหินพระธาตุนะครับ
โอ้เป็นหินพระธาตุค่ะขอส่องใกล้ๆนะคะ
ครับผมครับ ต้องได้แม่ต้องได้
งามงามนะครับ
ครับแม่
อ่ะอันนี้คือเป็นหินพระธาตุนะคะ
ครับ เป็นพระธาตุเด่น
เอามาสร้างองค์พญานาค อันนี้เป็น้
โอ นะครับ
เป็นลูกแก้วดิ
มีชื่ออะไรคะพญานาค
อันนี้ผมบ่รู้ชื่อเพิ่นแม่
อืม
องค์องค์แต่องค์ปู่องค์ปู่ล่ะครับ
ค่ะ
โอ้เอิ้นพระองค์ปู่นะครับเนาะแต่ว่าก็
องค์ปู่นะคะ
ถือว่าสร้างได้ งดงามนะครับเนาะ
ครับ
เขี้ยวก็เป็นหินนะคะ
ขออนุญาต
เป็นหินครับแก้วเป็นหินเป็นลูกแก้วดิ
นะครับ โอ้นะครับเป็นหินพระธาตุ
ค่ะ
หินพระธาตุดิว่า
ทั้งหมดนี้เป็นหินพระธาตุนะครับใต้หินพระ
ค่ะ
ครับผม
ธาตุนะครับใน การเหตุการณ์สร้างนะครับเนาะ
ครับผมครับ
ก็ถือว่าสร้างด้วยความประณีตนะครับเนอกจากติดติด
อืม
เพื่อที่ติดได้พ่อ
หิน ครับ
ครับผม
อืม
แม่เพิ่นขอชมบารมีปู่ขออนุญาตด้วยครับ อย่าดอกเบิ่งแต่ทั้งนอกนี่ดอกครับ
ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขออนุญาตเด้อพ่อเด้อ เพิ่นทายบารมีปู่ไหมครับ
ขอถ่ายหน่อยค่ะ
โอ้ขอ
ขออนุญาตเด้อครับ
จ้ะ
โอ้นะครับงามงามงามเนาะ
นี่ครับ ครับผมมาเบิ่งท่านที่พ่อแม่นหมดเด้อพ่อ
จ้ะ อืม
เดี๋ยวยามเพิ่นเชิญปู่จังไปเข้าไปเบิ่ง
ครับเอาจากไฟกลับไปนะครับเนาะ
ค่ะ ค่อยเข้าไปพร้อมกันนะคะอันนี้ถ่ายอยู่ข้างนอกให้ชมก่อนนะคะ
โอ้นะครับ
ค่ะพอดีเอ๊ะผ่านไปผ่านมาก็เห็นสวยงามเลยนะคะ
โอ้อันนี้เป็นปางหาเสียนพญานาคห้าเสียน
ค่ะ ก็เลยขอเข้ามาแวะถ่ายทำให้ เอฟ ซี ทางใกล้ทางไกลได้ชมบารมีปู่กันนะคะ
งามงามงาม
ลูกแก้วเพิ่นมีสิมีทุกองค์นี่ครับลูกแก้วปู่ครับ
ครับ โอ้องค์กลางนี่เป็นองค์พระพิฆเนศ
ครับผม
อืม
ขอโชคขอพรน้ำเพิ่นได้ว่า
โอ้
ค่ะ
ครับผม ขอพึ่งบารมีน้ำเพิ่นได้ครับ
ขอโชคขอพาน สาธุปู่เด้อให้ลูกหลานมีโชคมีลาภเอาไปปากให้ท่านผู้ชมให้ เอฟ ซี ได้
ได้ชมนะคะ
ครับกุมารลุ่มทรัพย์กุมารเรียกทรัพย์เพิ่น
โอ้กุมารเรียกทรัพย์นะคะ
ครับผมตั้งแต่กุมารเรียกทรัพย์ข้างบนปู่พิฆเนศครับ
โอ้ นะครับ
อืม
พอกับเบิ่งเอา บารมีเพิ่น
อ๋อ
เรียกทรัพย์หรือกวักทรัพย์นะคะ
อันว่า ควักทรัพย์ควักทรัพย์ครับ
กวักทรัพย์หรือเรียกทรัพย์นะคะ
ครับผม ทรัพย์อุ้มทรัพย์ครับเพิ่นองค์หนึ่งอุ้มทรัพย์เพิ่น
จ้ะกับ อ่า
โอ้นี่นะครับเป็น
องค์หนึ่งเป็นอุ้มทรัพย์ องค์หนึ่งเป็นกวักทรัพย์นะคะ
ยังครับกุมารนะครับเนาะ
เป็นกุมารนะคะ
ครับผม
กุมารเรียกทรัพย์นะครับ
อ่า
ครับ
โอ้งามหลาย
มาเบิ่งข้างในพี่แม่นี่นี่ก็องค์
อืม
ครับ
ปู่คือกันครับ
ค่ะ
ปู่เป็นก็สร้างคือกันเป็นลูกแก้วคือกันนี่แม่
โอ้เป็นลูกแก้วนะคะ
เป็นลูกแก้วดีครับเบิ่งเบิ่งลูกมีแต่ลูกแก้วคนนี้ครับอันนี้เป็นพระธาตุ
อืม
โอ
ครับ
เป็นพระธาตุ
้เป็น
ครับผม
ใต้เหียนพระธาตุขออนุญาตจับหน่อยนะครับเด้อ
พ่อเบิ่งดีๆเด้อครับผมเห็นพระธาตุได้อยู่พ่อได้อยู่บ่เป็นหยังดอกครับปู่เพิ่น้เมตตาครับ
โอ นะครับ
อ่ะ
องค์นี้ก็คือกันแม่แม่ทางนี้ก็คือกันครับ
ขอจับ อืม อ
อันืนี้เป็นหินพระธาตุเขี้ยวพระ
ม
เป็น
ธาตุเด้เขี้ยวแก้วเด้ครับ
โอ้เป็นเกี้ยวเกี้ยวเกี้ยว
โอ้เป็นเขี้ยวแก้ว
ครับผมเขี้ยวแก้วครับผม
พระธาตุนะครับเย็นไหมครับโอ้เนาะ
ครับผมครับ
เย็นดีนะคะ
คันคันเป็นหินพระธาตุนี่ก็เย็น
ครับผม ครับอันนี้หินผู้ใหญ่คือกันครับ
ครับ
ครับผู้ใหญ่ขออนุญาตก่อนเด้อครับเห็นไหมช่วงบารมีก่อนครับ
โอ้นี่ไหว้องค์ปู่ใหญ่นะคะ
โอ้งามงามงาม
ครับ
แบบที่สิมาไหว้องค์ปู่ใหญ่เออ
นี่องค์ปู่ใหญ่เฮาครับอันนี้เป็นสามองค์แรกครับ
ครับ โอ้อันนี้สร้างองค์แรกเลยนะครับเนาะ
ครับผมครับผมองค์ปู่ใหญ่เฮานะครับ
องค์ปู่ใหญ่
ประเทศเป็นอันปูนนี่ได้ครับเป็นเงินเลยครับเงินทั้งองค์
โอ้เป็นเงินทั้งองค์เลยนะคะ
โอ้เป็นเงินทั้งองค์นะครับเนาะ
ครับ มีแต่เงินที่ว่าเบิ่งดีๆเนี่ย
อืม
เรื่องบัวเรื่องหยังเป็นเงินโบราณก็มีเป็นเหรียญล่อ้หาเหรียญหยังก็มีครับ
โอ ก็คือเป็น
เงินองค์ใหญ่ครับผมครับผม
ของโบราณ
เบิ่งเบิ่งอยู่องค์ปู่เห็นบ่พุ่นมีแต่ล่อหาเป็นองค์ปู่
ครับ
แบบเก่าโบราณแหม
ครับ
นี่แบบเดียวกันนั่นแหละครับที่เป็นพระธาตุพระธาตุของ
โอ้ เป็นพระธาตุเป็นพระธาตุนี่ก็คือ
อืม
นี่เห็นฐานปู่บ่เห็นพ่อเบิ่งเป็นหยัง
โอ้ทานเป็นอะไรลูกแก้วหรือเปล่าคะ
โอ้ฐาน
ครับผมครับผม
ฐานนี่เป็นหินพระธาตุป่ะครับ
เป็นลูกแก้วครับ
เป็นลูกแก้ว
เป็นลูกแก้ว
ครับผม
โอ้งามงามงาม
ครับ บารมีเพิ่นนะครับเขี้ยวองค์ปู่คือกันครับ
ครับเดี๋ยวจะพา
เพิ่นที่สร้างแต่นั้น
ท่านผู้ชม
ครับผม ครับ
ส่องนะครับเนาะตาม
นี่นะครับ
ขอเก็บหนึ่ง
องค์ปู่ใหญ่ครับถ้ายังไกลๆก็ได้แม่ว่าแต่แยกขึ้นยังเพิ่ง
<laughs> ขึ้นไม่ได้นะคะเป็นผู้หญิงค่ะ
ผู้ผู้หญิงเพิ่นบ่ให้ขึ้นแต่ผู้ชายบ่เป็นหยังครับผู้ชายก็ไปได้อยู่จักเล็กจักน้อยบริเวณของเพิ่นนะครับข้างในเพิ่นเข้ามาเฮาก็จังค่อยเข้าไป
ค่ะ ค่ะ โอ้มีข้างในในนู้นอีกใช่ไหมคะ
เพิ่นก็ ครับผมวิหารเพิ่นอยู่ทางในครับ
งามนะครับเนาะ
โอ้ค่ะ
เป็นพระธาตุที่พ่อเป็นหินพระธาตุที่พ่อเคยเห็นบ่
ค่ะอันนี้ใช้เหรียญนะคะเป็นเหรียญโบราณ
นี่นะครับครั้งครั้งแรกในชีวิต
บ่แม่น
นะคะเหรียญ
นะครับ
ข้าวที่พ่อให้เบิ่งเรื่องหินพระธาตุเอง
โบราณทำ บัวแล้วก็ทำองค์พระนะคะ
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับเนาะ
ค่ะก็เป็นบุญตากับแอดมินที่ได้เห็นนะคะแล้วก็
เป็นบารมีครับเป็นบุญเป็น
ฟังเอาด้วยครับ
ได้มาขอถ่ายทำให้เอฟซีได้ชมกันนะคะ
บารมีเพิ่งโชคเบิ่งหมานเอาครับ แล้วแต่ปู่สิเมตตาครับคันโชคหมาน แล้วแต่บุญไผบุญมั่น
ครับ
ครับผม ก็เบิ่งพิจารณาเอาครับ
ครับ
นี่ก็แม่นครับพ่อมาเบิ่งจังซี่ก็แม่นองค์ปู่คือกันครับ
ครับ
แม่นมันล่ะครับ
โอ้ องค์ปู่
เบิ่งลูกแก้วปู่นะครับเห็นบ่ครับสิบ่คือกันเด้
ครับ โอ้
พ่อ
โอ้
ลูกแก้วแต่ละรุ่นก็บ่คือกัน
เห็นบ่ทางในเห็นบ่เห็นบ่ข้างในเป็นแบบใด
ค่ะ
โอ้นะครับ
พิจารณาเอาครับเบิ่งเอา
ค่ะ
ครับ
เบิ่งดวงตาเบิ่งนั่นเพิ่นเป็นบารมีปานองค์จริงเพิ่นนี่ครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก็บ่เคยเห็นดอกก็แต่จินตนาการ
จินตนาการเอา
ค่ะ
ครับผมครับผม
นะครับเนาะคือมาเข้าในความฝันนะครับ
ครับ ครับผมครับผม
โอ้อันนี้มีต้นโพธิ์บ่ครับ
มีครับพ่อใหญ่นะครับ
ต้นโพธิ์ใหญ่อีกนะครับเนาะ
ครับ
อืม
ต้นโพธิ์ใหญ่โอ้นะครับเนาะ
อันนั้นลูกแก้วเป็นสายรุ้งนะแต่อันนี้เป็น
ก็คือ
ครับผมครับผม
เป็นฟองอากาศนะคะ
ครับผมครับผมที่เป็นแบบนั้นแหละครับ
ถ้าว่าองค์องค์นี่นี่สิปกปักรักษาต้นโพธิ์นั่นนี่นะครับเนาะ
ครับผมครับผม
อืม
ครับผมเบิ่งรถพ่อเบิ่งบารมีเพิ่น
โอ้งามงามนะครับ
สง่าเลยเด้ครับ เป็นเป็นแบบมีชีวิตนะครับ
ค่ะ
เออ
พ่อว่าบ่คัน
จ้ะ
บ่อนผมบ่เอาดิพ่อเบิ่งดีๆเด้อ
เอาเหรียญโบราณทำเป็นเกล็ดด้วยนะคะ
ครับผม ครับผมครับผมมีเหรียญโบราณเหรียญเงินในหลวง
เออ
อืม
เหรียญเงินสุดเหรียญสุดนั่นละเพิ่น
ค่ะ ทุกเหรียญทุกรุ่นนะคะ
ลูก ศิษย์ลูกหาเพิ่นก็มาซอยกันนะครับ
อืมค่ะ
เออ
พุทธละหาละสิบซอยกันครับ
ก็คือลูกศิษย์ลูกหามา
อืม
ครับผมครับผม
จาก
อันนี้เป็นสีมือของคุณพ่อทั้งหมดเลยใช่ไหมคะเนี่ย
โอ้ นะครับ
บัวครับตรงนี้ผมไม่ได้สร้างผมสร้างแต่องค์ข้างนอกครับอันนี้ของหมวดปู่ใหญ่เพิ่นสร้างครับ
อืม ค่ะ
ผมสร้างแต่องค์ปู่มุจลิน
อืม
ครับอันนี้บ่ได้สร้างน้ำเพิ่นครับ
อืม
ผมมาที่หลังครับ
อ๋อ
อืม
นะครับงามนะครับ
ครับผมอันนี้มีแต่องค์ปู่ย่าเพิ่นสร้าง
โอ้ครับ
ค่ะ
ขออนุญาตเดินชมจังหน่อยนะครับเด้อ
ครับครับ ฮัลโหลครับ กราบนมัสการนมัสการครับ จำได้อยู่ว่าจำได้อยู่ อยู่ไสครับนี่ อ๋อสบายดีนะครับเนาะ อยู่น้ำปูเหรอครับผมอยู่ที่น้ำปูที่สร้างน้ำเพิ่นครับว่า อยู่อยู่ที่นั่นสมโพธินะครับเดี๋ยวนี้ที่นั่นสมโพธิครับผม
ค่ะสวยมากเลยนะคะเป็นองค์พญานาคค่ะ เป็นพระธาตุนะคะเป็นหินพระธาตุนะคะที่เอามาทำเป็นเกศ
ครับผมครับผม
องค์พญานาคเนี่ย
ครับสาธุครับ อ๋อครับผมครับผม ครับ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 เห็นอยู่ห้อย